ข้าวนำข่อยมื้อนี้ มีหลายเมนูครับ มีก้อย ก้อย นี่ ก้อยขม นี่ น้ำตกหมู มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินครับ ซื้อเอา แซ่บคือเก่าละ กินทั้งหมูทั้งงัวเลยมื้อนี้ นี่ จวด นี่งัวครับ อันนี้งัว นี่งัวครับ นี่งัว นี่ ยอดพริกหลอ พริกหลอ เนี่ย อันนี้หมูครับ อันนี้หมู น้ำตกหมู น้ำตกหมู หมูคัก หมูคัก <laughs> ว้าย แกะยากแท้ นี่น้ำตกหมูครับ จวด โอ้ สีสันนี่ ขนาดเลย นี่ จักบ่พี่น้อง แซ่บบ่เจ้าว่า นี่ มีหมู เนี่ยครับ นี่ ใส่กับผักกะเดาครับ นี่ผักกะเดา นะ คักขนาดเลยเว้ย ข้าวเหนียวนี่ บ่ได้ซื้อเด้อข้าวเหนียวนี่ นี่ คักขนาดเลยครับ ฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ เลยนี่ เลิกงานมา นี่ล่ะ นึ่งข้าวเหนียวก่อน มีผักหยังอีก นี่ มีผักเพิ่นแถมมาแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ ผักเพิ่นแถมมา ผักคือกันนี่ ผักนี่ กาดหินบ่ นี่ ชิมซะก่อน โอ้ย ฮ้อน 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 ขมอำลำนี่ ใส่เอาพริกหน่วย นี่ อีกเลยครับ โป๊ะ โป๊ะ คักขนาด มา กินนำกันครับ